สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Clash of Clans กันอีกแล้วนะครับวู้ ซึ่งใน part นี้เราจะมาใช้กองกำลังซูเปอร์กันเหมือนเดิมนะฮะที่ทุกคนเห็นตรงหน้าก็คือซูเปอร์แม่มดเลเวล5นะครับผม โอ้โห ซึ่งแม่มดเลเวล5นี่ถือว่าใช้ดีอยู่นะฮะ โอเค งั้นเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ มาเรามาอ่านประวัติของซูเปอร์แม่มดดีกว่า ยิ่งเวทมนต์แข็งแกร่ง พลังก็ยิ่งแก่งกล้า แทนที่จะอัญเชิญฝูงโครงกระดูกตัวจิ๋วตัวจ่อยเอ้ยตัวจิ๋วสิซูเปอร์แม่มดอัญเชิญโครงกระดูกยักษ์สุดแข็งแกร่งตัวหนึ่งแทน โอ้โห ก็ถึงว่าอยู่แม่มดถือไม้กระทาโครงกระดูกยักษ์อยู่งั้นน่ะ ไหนเรามาลองดูสินี่ไงเจ้าโครงกระดูกยักษ์เลเวล1พลังชีวิตตั้ง 4,100 แล้วก็ความเสียหายต่อวินาที 350 ถือว่าเยอะมากเลยนะ ส่วนแม่มดก็พลังชีวิต 3,200 ความเสียหาย 360ที่อยู่อาศัยก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้โยก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่หน้าหลักก่อน นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว จะมีตัวยา 5 แล้วก็มังกรไฟฟ้า 2 เยติ 2 ตัว วาคิลี่ 1 แล้วก็แม่มดซูเปอร์แม่มด 3 ตัว ซึ่งตอนนี้ราชาคนเถื่อน ราชินีพลธนูกับผู้คุมไม่ว่างนะฮะ พอดีว่าโยไปอัปเดตนะฮะ พอดีเลเวลน้อยมากโยต้องอัปเดตด่วนนะฮะ ตอนนี้เราก็มีอยู่แค่นักรบ ยอดนักรบหลวงแค่คนเดียวนะฮะ มีแค่ผู้กล้าคนเดียวเอง เริ่มปล้นสะดมได้ เฮ้ย บ้านนี้อันฟอน <coughs> อะไรนะ อินฟรีพังไปแล้วฮะ โอ้โห บ้านนี้ค่อนข้างตีง่ายอยู่นะ มา งั้นโยเอาบ้านหลังนี้ดีกว่าฮะ ได้เวลาปล่อยเครื่องนี่หน่อย นี่เครื่องยิงไฟ หลังจากนั้นก็ แม่มดหนึ่งเลยฮะ ทำการโจมตีไปเลย แล้วเราเอาผู้เยียวยามาทำไมก่อน มาเอาผู้เยียวยา ซูเปอร์แม่มดนะ <laughs> ทำการเยียวยาซูเปอร์แม่มดเลยตอนนี้ ไม่รู้เอาใครดีนะ เพราะว่าเราไม่มีผู้กล้าทั้ง4คน มีแค่ผู้กล้า1คนเอง ตรงนี้ก็ให้เป็นหน้าที่วาคิลี่แล้วก็ซูเปอร์แม่มดนะฮะ โอ้โห พลังแบบเยอะมาก แถมเลือดก็เยอะด้วยเหมือนกัน โอเค ทำลายแล้ว ทำการปล่อยแถวนี้เลยฮะมังกร ปล่อยด้วยอาคมคุ้มข้างฮะ นี่ ทำการปล่อยอาคมคุ้มข้างเลย โอ้ย ไปวางผิด โอ้โห เครื่องแหลกจะไปวางผิด <laughs> แล้วก็ให้อาคมด้วยฮะ เพราะป้อมมันโจมตีแรงมาก เอามังกรไฟฟ้าเรา1ตัวเหรอ เพิ่งเห็น เพิ่งได้ยิน เพิ่งเห็นนะเนี่ย กำลังบุกทะลวงไปอยู่กับตอนนี้ อ๋อ มังกรไฟฟ้าอยู่2ตัว ยังไม่ตาย มาเราให้แบบ ให้ยาล่องหนหน่อยพอดีเครื่องสูบอากาศมันยิงไม่หยุดเลย ทำการหายตัวหายตัว หายตัวที่หายตัวที่ นี่ทำลายไอ้เครื่องยักษ์นั่นแล้ว ตอนนี้ก็บุกไปยันฝาลากลางเลยตอนนี้ ปล่อยพลังเลยโอ้โหตายหนึ่งตัว โอ้ซูเปอร์มดตายแล้วตอนนี้เหลือแค่โครงกระดูกยักษ์ตัวเดียวแล้วตอนนี้ โอเคตายเหมือนกันแฮะ ได้แค่1ดาววะก็ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็ได้ความเสียหายทั้งหมด 82% ฮะ บ้านตีง่ายเฮ้ยบ้านนี้เหมือนว่ามันตีง่ายอยู่แต่ เครื่องอินฟรีนี่มันดูแบบ อึดมากเลยนะดูเครื่องอินฟรีแล้วอะบ้านนี้ก็มาดูตีง่ายบ้านเนี้ย งั้นเราเอาบ้านหลังนี้ดีกว่านะ มาเริ่มเลย มารอให้เครื่องยิงไฟมันยิงก่อน ยิงไปเลยปาบปาบนี่ อาคมอะ ไม่ใช่ปล่อยอาคมปล่อยผู้เยียวยาโหผู้ผิดอีกแล้ว โอเคทำลายกำแพงตรงนั้นแล้วนะฮะ โอ้โหโจมตีอยู่ตรงนี้อยู่ตัวนี้ใครจะชนะใครจะตายก่อนใครตายใครตายก่อน โอเคนักรบตายก่อนนะฮะ โอ้โหเจ้า ตู้เพลิงนรกนั่น ทำลายเพลิงนรกทำลายนี่ทำลายป้อมเพลิงนรกแล้วตอนนี้กำลังทำลายเครื่องอินฟรีอยู่ตอนนี้ ทำลายฟ้าเรียบร้อยมาได้เวลาปล่อยตรงนี้แล้วนะฮะมา ทำปล่อยให้หมดปล่อยให้หมดอย่าให้เหลือ ให้อาคมให้อาคม โอ้โหตายเป็นว่าเล่นเลย ต้องบุกไปทำลายฝาลากลางให้ได้ฮะแต่ว่า ฝาลากลางมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ โอ้ยมังกรตาย เราให้อาคมด้วยเพื่อ ให้เพิ่มเลือดเยียวยาด้วยฮะเยียวยาเราเลือดเหลือน้อยมาก โอ้โหอึดมากบ้านนี้อึดมาก เดี๋ยวรอให้แม่มดบุกไปทำลายฝาลากลางก่อน โอ้ยเลือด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  เลือดโอเคนี่ไงฝาลากลาง กำลังทำลายอยู่เอ้าทำไมไม่ ฮิวแม่มดมาฮิวแม่โครงกระดูก โอ้โห โอเคเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง อ้าวไม่นะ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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไอ้เครื่องนี้ก็ยิงแรงจังเลย ตายแล้ว โอ้โห แพ้แล้วฮะทุกคน อย่างน้อยเราก็ทำความเสียหายได้เยอะนะ แต่ก็ได้ดาวน้อยอ่ะ แม่มดก็ถือว่าใช้ดีนะฮะ งั้นเดี๋ยวโยขอเอามาเล่นต่อดีกว่า เพราะว่ามันเล่นค่อนข้างดีเลย ตอนโยก็ไม่ค่อยได้เข้าเกม Clash of Clans ได้มากเท่าไหร่นะ เพราะว่าได้มีเขาเพราะว่ามีออกเกมมาใหม่ด้วย แล้วก็โยก็ไม่ค่อยว่างเล่นด้วยนะ ตอนนี้ก็โยก็หาเงินหาน้ำอมฤตมืดเพื่อมาอัพ ลาพวกราชันของเรานะฮะหรือเป็นผู้กล้าของเราเลยก็ได้ว่าได้ ตอนนี้ก็กิจกรรมของฟุตบอลก็หมดไปแล้วนะ เพิ่งหมดไปเมื่อเร็วๆนี้นี่เอง โอเคฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Clash of Clans นะ หากใครอยากดูต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ตอนนี้โยขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ